สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้เฮามาลองเฮ็ดอ่าต๊อกบกีเนาะต๊อกบกีของเกาหลีเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งตาม Google เนาะจ้ะตาม YouTube เนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะจ้ะ ก็ได้ซอสมาเนาะได้ไปหาซอสหาหยังมาเนาะจ้ะ ซอสพริกเกาหลีเนาะจ้ะ เฮาสิใส่แบบว่าใส่เนื้อก็ได้หรือว่า ใส่แต่ซอสหรือก็อ่าหรือว่ากับผักเนาะจ้ะเนาะ มันก็เฮ็ดง่ายอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิใส่ หัวหอมใหญ่ไปนำเนาะ เป็นผักเนาะ ปกติใส่อันนี้นำเด้อจ้ะ ต้นหอมเนาะโรยหน้าเนาะ แต่ว่าเราลืมซื้อมาเนาะ อยู่ในบ้านเราเบิดพอดีจ้ะ เพราะว่ามันอันสีเขียวมันสิตัดกับ สีสันเด้จ้ะ ตัดสีเขียวมันสิตัดกับสีแดงสีส้มเนาะ สิตัดกับซอสเนาะ ก็เฮ็ดตาม อ่า YouTube บอกเนาะจ้ะ ถ้าที่เราเข้าไปเบิ่งตามช่องเพิ่นเนาะ ชื่อเพิ่นต๊อกบกี จะได้พี่น้องสีสัน แต่ว่าซีมเบิ่งแล้วล่ะรสชาติกะ แต่เราก็เคยกินอยู่แต่ว่าอันที่แบบว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเนาะ ก็คล้ายๆกันนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้นี่ เราไปยืนเบิ่งซอสเนาะจ้ะซอสพริกเนาะมันสิมีแบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดเราเอาแบบบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดสำหรับเราเนาะ เผ็ดเพิ่นว่าบ่พอดีไปเห็นเกาหลีพอดีก็เลยถามว่า ซอสตัวไหนอันที่มันบ่เผ็ดน่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าซอสตัวนี้บ่เผ็ดเผ็ดน้อยแต่เผ็ดน้อยเพิ่นนั่นเผ็ดเฮาเนาะจากเกาหลีเขาเจ้ากินเผ็ดเด้อ ตามฮู้จักมาแต่ละคนเนาะจากเกาหลีเขาเจ้ากินเผ็ดเบิดซุคนเด้อ กินเผ็ดได้ บางคนกินเผ็ดกว่าเฮาอีกจ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะต๊อกบกี เดี๋ยวเราก็สิใส่ชีสเข้าไปเนาะจ้ะ เพิ่นว่าใส่ชีสแซ่บเนาะ ใส่ชีสแล้วก็โรยงาเลยเนาะจ้ะ ใส่งานำเนาะ จั่งใดพี่น้องหน้าตา Come. Sammy not like cheese. Come.